รื่องนี้เขาก็เป็นความเชื่อเหมือนกันงูบองหลาเขาว่ากันว่าเป็นงูเจ้าที่แต่งูบองหลาตัวนี้มันเลื้อยมาซุกอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาห้องพระค่ะ
อ่า นี่เป็นหิ้งพระ หิ้งพระหน้าบ้าน นี่ อยู่บนหิ้งแบบนี้เลย อือหือ
โอ้
โอ้โหถ้ามัน
ใหญ่มาก
ถ้ามันมานอนขดขนาดนั้นผมว่าตั้งเป็นศาลพญางูไปเลยฮะ
ไม่ใช่ค่ะตรงนั้นเป็นหิ้งพระนะคุณ
เออดี
แล้วตัวใหญ่มากดิคุณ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 คุ้นไหมคุณคุ้นไหม
โอ้ย เฮ้ย
คุณคุ้นไหม
ใครครับเนี่ย
นี่คือบังยา
บางยา
บังยาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญในการจับงู
ดูเสื้อเขาดิ
เห็นไหมคะ
สกรีนเป็นรูปงูเบลอเธอ
ถูกต้องแล้วนะคะเขาเนี่ยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าของบ้านเลขที่สองสี่ห้าหมู่หนึ่งตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่บอกว่าเจองูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านเนี่ยพอไปถึงโอ้โหคุณมุมนี้ใกล้มาก
อ่ะ
ขนลุกนะเพราะว่ามันเลื้อยไปแล้วมันนอนนิ่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะอยู่ในห้องพระเลยแล้วก็ห้องพระเนี่ยอยู่หน้าบ้านเป็นบ้านของคุณจักรพันธ์สองสีซึ่งบางยาเขาเชื่อว่างูตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
อ่ะ อ่ะ
เขาแนะนำแบบนี้ว่า
ว่า
ให้เจ้าของบ้าน
อืม
ทำพิธีจุดธูปไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยบางยาเขาถึงจะลงมือจับงู
โอ้โห โอ้
เขาใช้มือจับงูคุณ
เฮ้ย
คุณดูนะ
นี่มือเปล่าจับมันแบบชิวๆเลยอะ
แบบ ดูแบบง่ายดายอ่ะ
เอาพูดตรงๆนะเหมือนจับหมาจับแมว
คืออาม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 าละบึ๊บ
เออบึ๊บเลย
บึ๊บเลย
จับมับ
จับหัวงูไปเลย
เนี่ยดูดิ
แล้วแบบละมุนละม่อมไหม ดูแบบละมุนละม่อมค่อยๆค่อยๆงูจะได้ไม่ตื่นตกใจ
มันดูแบบ แล้วดูงูมันเชื่องอ่ะพูดตรงๆ
งูมันนิ่งไปเลยอ่ะคุณ
เออมันนิ่งอ่ะ
เอาเอาออกมาได้วัดความยาวกันหน่อยไหม
เป็นไง
สักประมาณสามเมตรค่ะ
สามเมตรนะ
โอ
แล้วมันใหญ่ด้วยนะ
้ มันใหญ่ค่ะคุณดู
คือเท่าที่เราเคยดูเวลามีเจ้าหน้าที่มาจับงูอ่ะเวลาจับหัวมันแล้วตอนอย่างน้อยมันสู้
ใช่ อ่า มันหางมันอะจะม้วนแล้ว
เออ มันต้องม้วนพันที่ตัวของคน
นี่คือสงบนิ่งอะเหมือนหลับอะเหมือนจำศีลอะ
นี่คือแบบสบาย จะพาฉันไปไหนจ้าเดี๋ยวไปด้วย
อะไรแบบนี้ เออจะพาไปปล่อยป่าจ้ะ
โอ
นี่แห้ละเขาก็เลยจะนำเจ้างูตัวนี้นะไปปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปทำความสะอาดในห้องพระ
อืม
แล้วบังเอิญเปิดหน้าต่างขางๆหิ้งพระเนี่ยทิ้งไว้คือไม่ได้บังเอิญหรอกเอาจริงๆก็ระบายอากาศคุณนึกออกไหม
อืม้ อ๋อ ก็เข้าใจก็จุดธงจุดธูป
เออใช่แล้วตรงนั้นอ่ะก็มาทำความสะอาดแล้วระบายอากาศระบายความอับชื้นไงแต่พอกลับมาจะมาปิดหน้าต่างว้าย
เออ <laughs>
ไม่ปิดแล้วเผื่อมันจะออกไปเอง
ใช่ เอ อ
ปรากฏว่าเนี่ยอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ให้ดูอะไร
ดูบ้านเลขที่ค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุข
ใช่อยู่ที่ทับปริกนะคะอยู่ที่กระบี่นะ
<laughs> แหม
เออเขาก็ว่ากันว่าเป็นงูเจ้าที่แหละงูบองหลาตามความเชื่อของชาวใต้เขา
อ่ะดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยแต่ถ้าเจองูก็ให้ตามพี่กู้ภัยหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญ
จ้ะ ต้องขอบคุณบังยา
ขอบคุณบางยานะ
ขอบคุณอย่างแรงค่ะ
<laughs> โอเคมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวของบางยามานำเสนออีกนะ